สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาพานักเรียนจำแนกดอกโดยใช้เกณฑ์อื่นๆ เป็นตัวจำแนกนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราใช้เกณฑ์โครงสร้างของดอก แล้วก็ เกสรเพศผู้เพศเมียเป็นเกณฑ์นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาใช้เกณฑ์อื่นๆลองดูบ้างนะคะ นอกจาก โครงสร้างของดอก นะคะ ที่จะใช้เป็นเกณฑ์ในการจำแนกได้แล้วนะคะ เรายังมีเกณฑ์อื่นอีก อย่างเช่น เกณฑ์ของการตั้งอยู่บนฐานรองดอกของ รังไข่นะคะ มาดูแบบแรกนะคะ แบบแรกอย่างเช่นดอกพริกนี้นะคะ จะมีลักษณะของรังไข่ที่ตั้งอยู่ เหนือวงกลีบ ก็คืออยู่เหนือวงกลีบเลี้ยงและกลีบดอกนะคะ อย่างเช่นดอกพริกนี้ ดอกมะเขือนะคะ หรือดอกชวนชมนะคะ ดอกต่างๆเหล่านี้นะคะ ล้วนแต่มีรังไข่ที่ตั้งอยู่เหนือวงกลีบ ก็คืออยู่ด้านบนของกลีบเลี้ยงและกลีบดอกนั่นเองค่ะ โดยเราจะเรียก ลักษณะของรังไข่แบบนี้นะคะ เป็นแบบ superior ovary นะคะ ก็คือรังไข่ที่อยู่เหนือวงกลีบค่ะ แบบที่2นะคะ ก็คือแบบที่ดอกที่มีรังไข่อยู่ใต้วงกลีบนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เรียกว่า inferior ovary นะคะ ลักษณะของรังไข่ที่อยู่ใต้วงกลีบ อย่างเช่นดอกฟักทองนะคะ นักเรียนจะเห็นกลีบดอกของดอกฟักทองอยู่ทางด้านบนนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นกลมๆที่อยู่ทางด้านใต้นั่นก็คือรังไข่นะคะ และแบบสุดท้ายนะคะ แบบ half inferior ovary นะคะ ก็คือดอกที่รังไข่อยู่ระดับเดียวกันกับกลีบเลี้ยงและกลีบดอก นั่นก็ยกตัวอย่างได้เป็นดอกกุหลาบนะคะ นักเรียนจะเห็นตรงนี้นะ ดอกกุหลาบนะคะ จะมีเกสรเพศเมียอยู่หลายอันเลยนะคะ แต่ว่า แต่ละอันนั้นนะคะ รังไข่ของเขาที่อยู่ด้านล่างนั้นจะอยู่กึ่งกลางวงกลีบนะคะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพที่ชัดขึ้นนะคะ ครูยืมภาพนี้นะคะ มาจาก มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ ของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ท่านได้บรรยายลักษณะของการทำวิจัยพันไม้ ที่จะต้องดูถึงลักษณะต่างๆของพันไม้แต่ละชนิดนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าลักษณะของรังไข่แต่ละรังไข่นั้นอยู่กึ่งกลางวงกลีบนะคะ ไหมคะ เกณฑ์ต่อไปนะคะ เกณฑ์ต่อไปที่เราจะใช้ในการจัดจำแนกนะคะ เราก็จะมาใช้ จำนวนดอกที่อยู่บน1ก้านดอกนะคะ เราจะจำแนกออกเป็นดอกเดี่ยวและดอกช่อนะคะ เรามาดูดอกเดี่ยวกันก่อนค่ะ ดอกเดี่ยวก็คือดอกที่มีอยู่1ดอกนะคะ บน1ก้านดอกจะมีอยู่1ดอกเท่านั้นนะคะ ดอกเดี่ยวนะคะ เราสังเกตที่ก้านดอกนะคะ 1ก้านดอกจะมีแค่ ดอกเดียวเท่านั้นนะคะ เช่น ดอกจำปีนะคะ ตามภาพ ดอกบัวนะคะ เป็นดอกเดี่ยว ดอกพริกนะคะ ดอกบัวดินนะคะ ดอกบัวดินก็เป็นดอกเดี่ยวเหมือนกัน เป็นต้น ต่อไปเรามาดูดอกช่อค่ะ สำหรับดอกช่อนะคะ ใน1ก้านดอกนั้นจะมีดอกอยู่หลายๆดอก อย่างเช่น ดอกหม่อนนี้นะคะ จัดเป็นดอกช่อ ดอกกล้วยจัดเป็นดอกช่อนะคะ ส่วนกาบปลีนั้นเป็นกลีบประดับเท่านั้น ดอกกระถินก็จัดเป็นดอกช่อเหมือนกัน ดอกกล้วยไม้ ก็จัดเป็นดอกช่อนะคะ เพราะใน1ก้านดอกนั้นมีดอกย่อยๆหลายดอกเลย ดอกไฮเดรนเยีย ดอกไฮเดรนเยียก็เป็นดอกช่อนะคะ สวยมาก ครูชอบมากๆเลยค่ะ ดอกเนี้ย แต่มักจะมีดอกอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนมักจะเข้าใจผิดว่าเป็นดอกเดี่ยว เพราะว่าเห็นก้านดอกเป็นดอกเดี่ยว มีก้านเดียว ก็จะตีจำแนกไปเลยว่าเป็นดอกเดี่ยว แต่จริงๆแล้วถ้าเราเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆดอกพวกนี้แล้วนะคะ จะเห็นมีดอกเล็กๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะดอกจะมีเยอะแยะมากมายที่รวมกันอยู่บนฐานดอกร่วมนะคะ อย่างเช่นพวกดาวเรืองทานตะวันบานชื่น บานไม่รู้โรย พวกนี้นะคะ จะจัดเป็นดอกช่อแบบกระจุกแน่นนะคะ ด้านนอกที่เป็นกลีบดอกใหญ่ๆตัวนั้นจะเป็นดอกย่อยวงนอกนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วดอกย่อยวงนอกนี้จะเป็นลักษณะของดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศก็คือ จะมีแค่เกสรเพศเมีย อย่างเดียวไม่มีเกสรเพศผู้นะคะ และที่นักเรียนเห็นเล็กๆเยอะแยะมากมายนี้นะคะ ก็คือดอกย่อยวงในนะคะ ดอกย่อยวงในจะเป็นดอกสมบูรณ์เพศ คือมีทั้งเกสรเพศผู้และเพศเมียค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ครูก็คิดว่านักเรียนจะได้ความรู้ในเรื่องการจัดจำแนกประเภทของดอก โดยใช้เกณฑ์เพิ่มเติมนะคะ คือเราใช้ลักษณะของตำแหน่งรังไข่และจำนวนดอกบน1ก้านดอกเป็นเกณฑ์ในวันนี้นะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าครูจะพานักเรียนทำอะไร สำหรับคลิปนี้ลานักเรียนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ